ขนานกันไปกับการจัดสรรวัคซีนคงต้องติดตามการพบเชื้อใหม่ๆในประเทศไทยนะคะ ถ้านับตั้งแต่เดือนเมษายนที่พบเชื้อสายพันธุ์อังกฤษ ตอนนี้คงต้องจับตาไปที่สายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียค่ะสำหรับการพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์อินเดีย เจ็ด คนล่าสุดจากการแถลงของอุดรธานีนะคะ นี่เป็นข้อมูลในการพบในคลัสเตอร์ใหม่ล่าสุดเมื่อ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะก่อนหน้านี้สสจ.อุดรธานีได้แถลงพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์อินเดียหรือว่าเดลต้า สี่ คนนะคะ ถ้าคุณผู้ชมจำได้ก็คือเป็นกลุ่มแรงงานย้ายถิ่น และนักเรียนที่กลับมาจากกรุงเทพมหานครค่ะ จากนั้นก็พบเพิ่ม สาม คนเป็นเด็กชาย สอง คน และแม่ที่ทำงานรับจ้างทั่วไป ทั้งหมดพักอยู่ในหอพักในเขตหลักสี่นะคะ ที่มาที่ไปชัดเจน แต่ เจ็ด คนจากคลัสเตอร์งานสู่ขวัญมีความน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะคลัสเตอร์นี้มีผู้ติดเชื้อทั้งหมด สิบหก คน ตั้งแต่ตรวจพบเชื้อ สิบหก ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม แบ่งออกเป็นกลุ่มได้แบบนี้ค่ะ คือกลุ่มที่ไปร่วมงาน แปด คน กลุ่มที่เป็นครอบครัวของผู้ที่ไปร่วมงาน สาม คน และผู้ที่ใกล้ชิดกับผู้ร่วมงาน รวมไปถึงแพทย์และพนักงานคลินิกเสริมความงามอีก สาม คน ไปไล่ดูกันนะคะ ผู้ติดเชื้อคนแรกที่ติดเชื้อสายพันธุ์นี้เป็นผู้ติดเชื้อลำดับที่ สี่ร้อยสิบห้า ของจังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นพนักงานขับรถประจำทางสายโนนสูงอุดรธานีอายุ หกสิบหก ปีแล้วนะคะ ตามไทม์ไลน์ซึ่งเปิดเผยเอาไว้ในเพจอุดรปลอดภัย เขามีอาการไอมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมแล้วค่ะ จากนั้น สิบสอง พฤษภาคม เขากับภรรยาไปร่วมงานสู่ขวัญที่บ้านญาติในอำเภอเมืองอุดรธานี แล้วก็ไปตรวจพบเชื้อเมื่อ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่ภรรยาของเขาได้รับการยืนยันผลว่าติดเชื้อ แล้วก็ถูกจัดให้เป็นผู้ป่วยคนที่ สี่ร้อยสิบแปด ของจังหวัดค่ะ อีกสองคนเป็นแม่ลูกกันนะคะ เป็นผู้ป่วยรายที่ สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบสอง ไม่ได้ไปร่วมงานค่ะ แต่ครอบครัวนี้เคยไปกินข้าวกับ กับครอบครัวแรกที่ดิฉันพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ และยังพบว่าไปที่คลินิกเสริมความงามกับผู้ป่วยรายที่ สี่ร้อยสิบแปดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมด้วย ต่อมาคลินิกนี้ก็พบว่ามีแพทย์และพนักงานรวม สาม คนติดเชื้อค่ะ เป็นผู้ป่วยยืนยันรายที่ สี่ร้อยสิบเก้า สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด และ สี่ร้อยสามสิบห้า นะคะ แต่ไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นสายพันธุ์เดลต้าค่ะ อีกสองครอบครัวเป็นข้าราชการบำนาญ ครอบครัวแรกสามีภรรยาเป็นเจ้าภาพจัดงานสู่ขวัญที่เป็นคลัสเตอร์นี้ล่ะค่ะ จัดงานให้กับลูกสาวลูกสาวก็มาป่วยเป็นรายที่ ส สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด และ สี่ร้อยยี่สิบห้า นะคะ ลูกสาวเนี่ยมีอาชีพเป็นครูเป็นผู้ป่วยรายที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นผู้ป่วยยืนยันรายสุดท้ายของคลัสเตอร์นี้ ยืนยันเมื่อ ยี่สิบหก พฤษภาคม จัดงาน สิบสอง นะคะ แต่กว่าจะเจอเชื้อ ยี่สิบหก พฤษภาคมค่ะ อีกครอบครัวหนึ่ง สามีคนเดียวเท่านั้นแหละค่ะที่ไปร่วมงาน ภรรยาเนี่ยไม่ได้ไปด้วย แต่ปรากฏว่าเธอติดเชื้อนะคะ ยังคงมีผู้ติดเชื้ออีกสองคนที่น่าสนใจค่ะ เป็นอาชีพครู เป็นผู้ป่วยรายที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด สี่ร้อยยี่สิบสี่ ไปร่วมงาน แต่ทีนี้ระยะหลังจากนั้นมีเด็กนักเรียนอายุ สิบห้า ปีคนหนึ่ง มีประวัติไปทำงานที่โรงเรียนแล้วก็ไปสัมผัสกับคุณครู ก็คาดว่าอาจจะติดเชื้อมาจากคุณครูที่ติดเชื้อนะคะ แต่ภายหลังการสอบสวนโรคพบว่าเชื้อน่าจะมาจากแหล่งอื่น เล่ามาแบบนี้ดูจากข้อมูลแบบนี้อาจจะทำความเข้าใจได้ว่าผู้ติดเชื้อรายที่หนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้ว อาจจะเป็นต้นทางของเชื้อในคลัสเตอร์นี้ค่ะ แต่รองนายแพทย์สาธารณสุขอุดรธานีสันนิษฐานว่าจุดเริ่มต้นอาจจะไปอยู่ที่ผู้ติดเชื้อรายที่ สี่ร้อยยี่สิบ ที่เป็นญาติกันค่ะ
ก็คือรายที่ สี่สองศูนย์ ในช่วงปลายเดือนเมษาได้ไปที่หัวหินแล้วก็มาพักอยู่ในกรุงเทพ แถวลาดพร้าวแล้วก็แถวหลักสี่ ก่อนที่จะกลับมาอุดร ในปลายเดือนเมษายนนะครับซึ่งในรายนี้ก็เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับรายแรกที่ป่วย ที่เป็นคนขับรถสองแถวใกล้ชิดกับครอบครัวนี้มากเพราะฉะนั้น นะในรายที่ติดน่าจะเป็นรายนี้ที่นำเชื้อเข้ามา โดยเฉพาะมาสู่ครอบครัวของรายแรกที่เสียชีวิตไปนะ ทั้งสามีและภรรยาก็ไปร่วมในงาน สู่ขวัญนี้
รายที่ สี่ร้อยยี่สิบ มีประวัติไปที่หัวหินนะคะ แล้วก็มาที่กรุงเทพมหานครก่อนที่จะกลับบ้าน ตอนนี้ผู้ป่วยรายแรกรายที่ สี่ร้อยสิบห้า เสียชีวิตไปแล้วนะคะ มีอีกสองคนที่เป็นผู้สูงอายุอาการหนักค่ะ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ มีอีกหนึ่งคนต้องใช้เครื่องไฮโฟลว์ออกซิเจนธรรมดาอีกหนึ่งคน แต่พรุ่งนี้ก็จะมีอีกคนหนึ่งที่กลับบ้านได้สสจยืนยันว่าควบคุมการติดเชื้อในคลัสเตอร์นี้แล้วนะคะ เหลืออีกไม่กี่คนที่ยังคงอยู่ระหว่างการกักตัวอยู่ แต่ก็กำลังจะพ้นระยะการกักตัวแล้ว คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมการยืนยันว่ามีผู้ติดเชื้อเดลต้าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย สามีติด แต่ภรรยาซึ่งอยู่บ้านเดียวกันไม่ติด คลินิกติดเชื้อสามคนเป็นสายพันธุ์อะไรกันแน่ค่ะ ทางรองนายแพทย์สสจอุดรธานีอธิบายว่าที่ผลยืนยันมาเป็นเพียงแค่บางคนนี่เป็นการสุ่มตรวจนะคะ ซึ่งในลักษณะนี้ก็อาจจะเชื่อได้ว่าทั้งหมด สิบหก คนในคลัสเตอร์นี้เป็นการติดเชื้อเดลต้าเหมือนกันทั้งหมดค่ะ เมื่อวานนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แถลงว่าสายพันธุ์นี้อยู่ในอุดรธานีมีทั้งหมด สิบเจ็ด คนนะคะ ดังนั้นชุดข้อมูลนี้อาจจะทำให้เห็นว่าจำนวนที่แท้จริงของการแพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้าอาจจะมีมากกว่านี้ค่ะคุณวราวิทย์